องค์กรต่างๆครูบาอาจารย์ต่างๆแม้กระทั่งสนธิลิ้มทองกุลที่ด่าทักษิณ โอ้โหไม่รู้ว่าเป็นหมูเป็นหมามากี่ปีครับวันนี้เปลี่ยนครับ ไม่ได้เปลี่ยนเพราะได้เงินหรือไม่ได้เปลี่ยนเพราะได้อะไรนะครับเพราะว่าไม่เหมือนกับไอ้คางคกใช่ไหมคางคกได้เปลี่ยนจากประชาธิปไตย <laughs> ไปเป็นลูกน้องเผด็จการเพราะอะไรครับ ได้ตังค์ เดี๋ยวจะเราจะพูดทำไมมันเอาเงินมาจากไหนแล้วทำไมมันถึง ถึงจุดนี้ให้ได้แล้วทำไมต้องล้มพรรคเพื่อไทยแล้ววันนี้วันนี้คุณทักษิณชินวัตรครับ ยอมเสียสละครับเอาละทำตามกฎหมายให้มันเห็นชัดเจนซึ่งจริงๆตามหลักการแล้วทั่วโลกเขาบอกแล้วคุณทักษิณเป็นคนของโลกคดีความต่างๆที่เกิดขึ้นจากการยึดอำนาจแล้วให้ร้ายใส่ร้ายแล้วเพิ่มคดีสารพัดเนี่ย ต้องต่อสู้กับขบวนการของเผด็จการซึ่งสร้างไว้ เอาแค่ รัฐธรรมนูญปีหกสิบเนี่ย สร้างขึ้นมาโดยไอ้ไอ้คนที่เป็นคนเขียนเนี่ยนะ เขาสารภาพบาปมาแล้วครับว่า โดยคสช.เนี่ยนะหัวหน้ารัฐบาลคือประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยเป็นคนสั่งให้เขียนตามนี้ตามโรดแมพแล้ววันนี้เห็นภาพชัดเจนแล้วโอ้โหแบบ ประเทศนี้มันไม่เหลืออะไรครับถอยหลังไปเผลอๆผมว่า จะไปยืนคู่กับเขมรแล้วครับ เพราะอะไรครับหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นมาวันนี้จนมาถึงวินาทีสุดท้ายเนี่ยคือเป็นเป็นกลุ่มคนสุดท้ายที่เป็นรัฐบาลเป็น ลูกหม้อของเผด็จการ แล้วแนวความคิดก็เป็นของเผด็จการ ทุกอย่างมีแนว การปฏิบัติมาเก้าปีสิบปีจากรัฐบาลคสช.จนมารัฐบาลประยุทธ์จันทร์โอชาจนจบไปเนี่ยคนกลุ่มนี้ เหลือคนนี้ชุดนี้ชุดสุดท้ายครับ แล้วสุดท้ายเนี่ยมันทำให้เราเห็นเนี่ยภาพทั้งหมดออกมาชัดเจนว่าคนกลุ่มนี้นะครับที่จะยึดประเทศนี้จริงๆแล้วไม่ได้เป็นการมโนและไม่ได้ไกลไม่ได้เป็นการที่เราเอาเอาความผิดเอาความเลวให้เขาเขานะครับ สุดท้ายเนี่ยครับคำว่าสวนี่เลวชาติจริงๆครับ หัวสวเนี่ยนะเป้าหมายของการหัวสวคือครับยึดทุกอย่าง องค์กรต่างๆในประเทศมันเป็นคนแต่งตั้งทั้งหมด เนี่ยยึดขึ้นมาเพื่ออะไรเพื่อจะยึดประเทศนี้ปกครองครับกลัวครับกลัวตระกูลกลัวพรรคเพื่อไทยกลัวตระกูลชินวัตร ที่จะ เดี๋ยวเราจะเฉาะมันทีละทีละเฉาะเฉาะให้พี่น้องประชาชนได้เห็นครับแล้วจะถามพี่น้องประชาชนว่าถึงเวลาหรือยังที่ประชาชนจะถามไอ้กลุ่มกลุ่มนี้ครับ นะองค์กร เร็วๆอย่างนี้เนี่ย มันนึกถึงประชาชนไหม มันมันให้ประชาชนได้มีโอกาสที่จะ เข้าไปแก้ไขเข้าไปปรับปรุงมึงยึดอำนาจมึงเขียนสิ่งต่างๆแล้วมึงก็ทำเลวทำชั่วมาตลอดนะครับวันนี้ทุกอย่างเริ่มแดงขึ้นมาครับเพราะอะไรครับคนก็ทนไม่ได้กับไอ้รัฐบาลใหม่เนี่ย ไอ้รัฐบาลเขากระโดงไอ้รัฐบาลหัวสว ภาพมันชัดไม่ใช่ภาพนะครับมันเข้าไปอยู่ในขบวนการของศาลหมดแล้ว ดี เอส ไอ ก็ทำเรื่องส่งขึ้นไปตามขบวนการกกตพวกเดียวกันดึงเรื่องไว้หมดวันนี้ทำไมถึงกล้าพูดวันนี้ครับเราไม่ใช่เป็นคนที่พูดเองทุกอย่างมันเป็นตามขบวนการที่คนเหล่านี้สร้างขึ้นมาแล้ว ประชาชน องค์กรต่างๆครูบาอาจารย์ต่างๆแม้กระทั่งสนธิลิ้มทองกุลที่ด่าทักษิณ โอ้โหไม่รู้ว่าเป็นหมูเป็นหมามากี่ปีครับวันนี้เปลี่ยนครับ ไม่ได้เปลี่ยนเพราะได้เงินหรือไม่ได้เปลี่ยนเพราะได้อะไรนะครับเพราะว่าไม่เหมือนกับไอ้คางคกใช่ไหมคางคกได้เปลี่ยนจากประชาธิปไตยไปเป็นลูกน้องเผด็จการเพราะอะไรครับ ได้ตังค์ เดี๋ยวจะเราจะพูดทำไมมันเอาเงินมาจากไหนแล้วทำไมมันถึง ถึงจุดนี้ให้ได้แล้วทำไมต้องล้มพรรคเพื่อไทยแล้ววันนี้วันนี้คุณทักษิณชินวัตรครับยอมเสียสละครับเอาละทำตามกฎหมายให้มันเห็นชัดเจนนะซึ่งจริงๆตามหลักการแล้วทั่วโลกเขาบอกแล้วคุณทักษิณเป็นคนของโลกคดีความต่างๆที่เกิดขึ้นจากการยึดอำนาจแล้วให้ร้ายใส่ร้ายแล้วเพิ่มคดีสารพัดเนี่ย มันเป็นการกลั่นแกล้งทางการเมืองทั้งโลกเขารู้หมด และทั้งโลกแม้กระทั่ง ยู เอ็น เอยยังเชิญคุณทักษิณไปพูดนู่นพูดนี่แต่เขาไม่ได้พูดเรื่องในบ้านพูดเรื่องการพัฒนาประเทศทำยังไงคุณทำยังไงความเจริญก้าวหน้าอะไรยังไงเนี่ย เขาไม่เคยให้ร้ายประเทศนี้นะครับนี่คือ the man ครับ แล้ววันนี้มาติดคุกติด the man นี่ครับนะทั้งทั้งที่ที่ผ่านมาไอ้ไอ้แต่ละคนไอ้นายกแต่ละตัวแต่ละคนนะพูดแต่ละตัวได้เลยมันมีแผลทั้งนั้นนะครับไล่แต่ละชวนมานะใครแต่ละใครมีแผลหมด แผลเห็นเอาง่ายๆเลยเรื่องการปล่อยพม่ากู้เห็นไหมฮะชวนก็ปล่อยไม่มีดอกเบี้ยอ้าวแล้วผลประโยชน์อะไรเดี๋ยวเราเราเดี๋ยวจะไล่ให้ดู นะ ล่าสุด ตุ๊ตู่ก็ปล่อยไม่ได้อะไรไม่มีดอกเบี้ยแต่ว่าพอถึงรัฐบาลเพื่อไทยเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เขาปล่อยให้ทำเนี่ยนะหนึ่งละเงินที่เขาเอาไปเข้ามาซื้อของในประเทศแล้วเอากลับไปพัฒนาเงินในด้านสองเขาต้องการเข้าไปปราบพอขาปราบไอ้พวกเอ่อพ่อค้ายาซึ่งตอนนั้นคุณทักษิณทำได้จริงและทำได้ด้วย ฮะนั่นคือผลประโยชน์ที่เขาให้กู้แล้วกู้ร้อยละสามแล้วทุกอย่างได้ครบคืนหมดแต่ไอ้สองตัวนั้นปล่อยอะไม่ได้อะไรเลยแล้วมึงเอาไปทำอะไรครับประยุทธ์จันทร์โอชาชายแดนเป็นยังไงวันนี้วันนี้ล่าสุดชายแดนนี่นะทหารออกมาโวยวายเองแล้ว ในปล่อยปละละเลยตั้งแต่ยุคของประยุทธ์จันทร์โอชามาสามปอ มีผลประโยชน์ทั้งหมดครับแล้ววันนี้เนี่ยเอาง่ายๆแล้วกันเอาสองที่นะที่แรกที่พรรคเพื่อไทย จัดการไปแล้วแล้วบ่อน สายตะกูล่าสุดนะฮะบ่อนตรงจังหวัดตราดนี่ มีการทำถนนเข้าไปหาบ่อนบ่อนก็ค่อมทั้งทั้งเอ่อพี่พื้นที่ในฝั่งไทยฝั่งเขมรมั่วกันไปหมดตอนนี้ทหารเล่นเองแล้วครับจะทุบจะยึดแล้วเรื่องอย่างนี้เกิดขึ้นมาได้ยังไงในประเทศนี้เออเห็นไหมพี่น้องประชาชนอย่าอดทนกับสิ่งเหล่านี้ต่อไปดีกว่า และไอ้องค์กรอิสระที่อยู่ทุกวันเนี้ย คุณคุณคุณทำยังไงเนี่ย คุณปล่อยปละละเลยสิ่งต่างๆเหล่านี้จนเกิดมาถึงยุครัฐบาลของพรรคเพื่อไทยเขาจะแก้ปัญหาต่างๆเขาจะปราบสิ่งต่างๆเลวชั่วต่างๆวันนี้เนี่ยพรรคเพื่อไทยที่โดนกระทำแบบนี้เนี่ยเพราะอะไรครับเพราะต้องการทำร้ายไอ้พวก โกงชาติโกงแผ่นดินโกงไปยันนานาชาติจนอเมริกาเขากาหัวอะไรเขมรเนี่ยนะเป็นองค์กรที่ฉ้อโกงในออนไลน์อ่ะไปทั่วโลกครับโกงของอเมริกาเป็นแสนแสนล้านนะ เราไม่ได้เป็นคนเราไม่ได้เป็นคนไปหาข้อมูลแต่เขานะปูดออกมาเองกับสิ่งที่เกิดขึ้นบนประเทศนี้แล้วสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยพรรคเพื่อไทยทำเนี่ยนะครับผลประโยชน์เกิดจากพี่น้องประชาชนทั้งนั้นเกิดกับประเทศนานาชาติเขาเป็นคือมีอย่างที่ไหนผลิตอยู่ชายแดนบ้านเราแล้วของมันไปอยู่นอกเมืองได้ไงถ้ามันไม่มุดดินผ่านบ้านเราไปแล้วมันผ่านบ้านผ่านบ้านเราไปได้ยังไงครับ มีอยู่ครั้งหนึ่งพี่น้องครับจับได้ที่ไหนครับ <laughs> อย่างทุเรศเลยอย่างกับของดีเลยครับนะนะท่าเรือ ใส่ตู้คอนเทนเนอร์สองตู้คอนเทนเนอร์เลยยกเตรียมจะลงเรือครับที่ไหนได้ครับยาเสพติดทั้งหมด ตอนนั้นเราก็คิดว่าเออเอาละนะเรื่องเล็กๆน้อยๆที่ไหนได้การปล่อยปละละเลยของรัฐบาลประยุทธ์จันทร์โอชาชายแดนอยู่ไหมฮะด่านเอ่ยแล้ว วันนี้พรรคเพื่อไทย ยึดพื้นที่คืนมาได้สิบเอ็ดจุดคนที่พูดคนที่ยอมรับความจริงคือทหารครับ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นบนประเทศนี้ครับ แล้ววันนี้พรรคเพื่อไทยคุณทักษิณโดนกระทำเนี่ยนะจากองค์กรต่างๆไล่มาตั้งแต่ นายกคนที่หนึ่งคนที่สองจน คนที่อยู่เบื้องหลังพรรคเพื่อไทยอย่างคุณทักษิณต้องคือถามว่าต้องยอมไหมนี่คือแมนครับ เอาละไหนไหนนู่นนี่นั่นหนึ่งสองเอาวุ่นวายนักอ่ะ จากคดีต่างๆอะไรเนี่ยเอาละเหลือหนึ่งปีหนึ่งปีก็เจ็บไข้ได้ป่วยถามไปถามสนธิลิ้มทองกุลว่าติดลงคดีฉ้อโกงของ อ่าทำเอกสารแบงค์เนี่ยแล้วเขาถูกถูกปล่อยออกมาเนี่ยอายุคือโกคืออายุเยอะคนแก่ เห็นไหมฮะแต่ไอคนกลุ่มนี้คนพวกนี้และไอคนที่รวมหัวกันเราเรียกอย่างนี้เลยครับวันนี้เป็นคนกลุ่มเดียวกับรัฐบาลเผด็จการของประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยรวมหัวกันทำไมถึงกล้าพูดคำนี้ครับ เดี๋ยวจะเฉาะให้ดูทีละชิ้นทีละชิ้นแล้วพี่น้องประชาชนถึงเวลาของพวกเราหรือยัง นะล่าสุด ปปชฟันธงสสรประชาชนไม่มีสิทธิ์มายุ่งนะให้องค์กรอ่ะเห็นไหมหัวสว แต่งตั้งคนนู้นคนนี้มั่วซั่วแล้วสุดท้ายไม่ให้ประชาชนเข้าไปทำไม ถามว่ารัฐธรรมนูญปีสี่สิบก็เป็นการยึดอำนาจมาเหมือนกัน แล้วเขาเขียนรัฐธรรมนูญใหม่รัฐธรรมนูญที่ดีที่สุด ในตอนนั้นเป็นคำพูดที่ทุกทุกคนพูดเลยเป็นรัฐธรรมนูญที่ประเทศไทยมีเนี่ยดีที่สุดครับปีสี่สิบแต่เป็นการยึดอำนาจเหมือนกันนะครับ มีการใช้ประชาชนเลือกคนเข้าไปทำงานสสรทุกอย่างถูกต้องตามหมดกติกาแต่ พอมาถึงยุคประยุทธ์จันทร์โอชาคสชไม่เอาครับเพราะอะไรครับทำให้รัฐบาลแข็งแรงรัฐบาลใครแข็งแรงยกตัวอย่างเพราะวันนั้นรัฐธรรมนูญปีสี่สิบเขียนออกมาจบปุ๊บมีการเลือกตั้ง เขาต้องการให้พรรคประชาธิปัตย์เนี่ยแหละครับขึ้นมาเป็น นะเป็นรัฐบาล แต่ตรงกันข้ามกลับตรงกันข้ามครับรัฐบาลของ นะ ท่านทักษิณกลายมาเป็นรัฐบาลที่แข่งได้ สามร้อยกว่าคะแนน เกือบสามร้อยตอนแรกครั้งแรกเนี่ยได้มาเนี่ยรัฐธรรมนูญสี่สี่ศูนย์เนี่ย เป็นรัฐบาลฝั่งเรียกว่าพรรคเต็มๆเลย เห็นไหมสี่ปีแรกเนี่ยซ่อมสี่ปีแรกแกประกาศเลยว่าซ่อมประเทศครับเพราะอะไรครับเพราะประเทศโดดไปฝากไว้กับ ไอ เอ็ม เอฟ ครับ นะยุครัฐบาลชวนเนี่ย เสียหายเหมือนกับรัฐบาลประยุทธ์จันทร์โอชานี่แหละครับ สี่ปีซ่อมพอสี่ปีก็สร้างสร้างประเทศขึ้นมาติดอันดับโลกครับทำไมถึงกล้าพูดเพราะความเป็นจริงมันอยู่อย่างนั้นอยู่แล้วอันดับโลกของไทยเราขึ้นมาหนึ่งถึงยี่สิบ อันดับนะ ในเอเชียหนึ่งในห้า ขยับขึ้นมาครับแล้วในอาเซียนเราเป็นหนึ่งครับแล้วให้คนนู้นกู้ให้คนนี้ช่วยคนนู้นช่วยรอบบ้านเราช่วยหมดครับ มีสิงคโปร์ประเทศเดียวที่เขาไม่สนใจใครเพราะประเทศที่เป็นนายทุนคืออะไรฮะไม่มีไม่มี การผลิตอะไรเลยในประเทศแต่ขายของได้นี่คือนี่คือการอะไรครับทำงานเพื่อประเทศของเขา เขาทำเห็นไหมฮะเขาไม่ใช่รวยประเทศเขารวยแต่บ้านเราแม่งรวยเป็นคนๆครับนักธุรกิจ นะฮะ เพราะสิ่งต่างๆเหล่านี้แหละครับ ประเทศนี้นะครับเราปล่อยให้มีการลองลองคิดดูเราเอาง่ายๆแล้วกันนะคุณคุณยึดอำนาจมาสี่ปีแล้วคุณเป็นรัฐบาลมาต่อ คุณเลือกตั้งคุณแพ้ประยุทธ์จันทร์โอชา <laughs> คุณเป็นคนดีคุณทำดีประเทศเจริญประชาชนเป็นขอทาน นะเห็นไหมฮะแล้วไปเปรียบเทียบกับคุณทักษิณคนละเรื่องเลยสุดท้ายก็ไปจะเล่นงานเขาเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้นเอาทุกอย่างครับ แล้วตัวเองคือผลงานที่ประชาชนเลือกไม่มีคุณทักษิณไม่อยู่สิบเจ็ดปีมาเที่ยวนี้เลือกตั้งเอาแล้วโอเคได้ที่สอง เห็นไหมฮะแต่ประยุทธ์จันทร์โอชาอยู่มาแปดเก้าปีจะสิบปีมึงเลือกตั้งอยู่อันดับไหน เห็นเห็นนี่ยังครับนี่คือนี่คือสิ่งที่ประชาชนน่ะเขาต้องการแล้วสิ่งที่ประชาชนเขาชี้เลยว่าเนี่ยแหละมึงไม่ใช่แล้วจะขออยู่ยี่สิบปีเห็นไหมฮะจะขออยู่ต่อตามนโยบายยี่สิบปี แล้วประชาชนจะเกิดอะไรขึ้นนะวันนี้เรื่องต่างๆเริ่มแดงขึ้นมาเรื่อยๆครับ ชายแดนนี่ชัดเจนเลยครับแล้วพรรคเพื่อไทยไม่เคยพูดนะครับ แต่ วันนี้คุณวีระเอ่ยวันนี้ เจ๊กลิมเอ่ยพูด พูดหมดเลยวันนี้วันนี้ก็ดูอีกนะเรื่องอะไรเรื่องต่างๆของอะไรครับอ่าที่ไปเซ็น เอ็ม โอ ยู อะไรต่างๆตั้งแต่ยุคประยุทธ์จันทร์โอชามาจากทั้งนั้นหมดครับ รัฐบาลคุณทักษิณทำตามสิ่งที่ผ่านมาทั้งหมดครับ นะแล้ว ความเจริญที่ทำให้ประเทศไทยติดอันดับโลกมากขึ้นคือเนี่ยฮะเนี่ยบนจอนะท่านสร้างสนามบินสุวรรณภูมินั่นนะเห็นไหมเขาออกนอกประเทศมากมายทำไม่ต้อง <laughs> ทำไมต้องติดคุกนี่คือเกมที่เราโดนกระทำครับ ดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้ มันถึงเวลาหรือยังครับที่พี่น้องประชาชนที่รักประเทศหนึ่งนะครับรักประชาธิปไตยสองครับแล้วเป็นคนเสื้อแดงเรารวมกันครับแล้วไปถามมันว่าไอ้รัฐธรรมนูญที่มึงเขียนเนี่ยประชาชนมีสิทธิ์ที่จะได้อะไรกับกลับมาบ้างไหม ข้อที่หนึ่งข้อที่สองถ้ากูจะเขียนรัฐธรรมนูญที่เป็นของประชาชนเองเนี่ยกูจะเขียนได้ไหม และสาม คนที่จะไปทำรัฐธรรมนูญมันต้องเป็นคนของประชาชนที่สามารถ ตรวจสอบได้ด้วย เห็นไหมครับเราต้องถึงเวลาของพวกเราแล้วครับเพราะอะไรครับเดี๋ยว นี่คือไตเติ้ลนะเดี๋ยวเป็นช็อตๆไปเนี่ยเราจะไม่มองเห็นชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ กับไอ้องคาพยพต่างๆที่ยอมรับรัฐบาล